เคยไหม อยู่ดีๆ เราก็รู้สึกไม่อยากบอกอายุตัวเอง หรือบางครั้งแค่เห็นเส้นผมที่เปลี่ยนสี หรือริ้วรอยเล็กๆ บนหน้า ใจก็เหมือนถูกสะกิดบางอย่าง ทำไมเราถึงกลัวการแก่ กลัวหน้าตาที่เปลี่ยนไป กลัวร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม หรือจริงๆ แล้ว เรากลัวคุณค่าของตัวเองจะค่อยๆ หายไป เพราะโลกใบนี้สอนให้เราชื่นชมความอ่อนเยาว์ ยิ่งดูเด็กยิ่งมีคุณค่า ยิ่งสดใหม่ ยิ่งน่าจับตามอง แล้วความแก่ถูกผลักให้เป็นเงา เหมือนสิ่งที่ต้องหลบซ่อน หรือลดคุณค่าเราอย่างช้าๆ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกหน่อย อาจไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก บางทีเรากลัวเพราะความแก่คือสิ่งที่เตือนว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง แล้ววันหนึ่งเราจะต้องปล่อยทุกอย่างไป มันไม่ใช่แค่การแก่ของร่างกาย แต่มันคือกระบวนการเปลี่ยนผ่านที่เรายังไม่แน่ใจว่าใจเราพร้อมหรือยัง วันนี้เราจะมานั่งด้วยกัน ค่อยๆ แกะคำถามนี้ออกทีละชั้น ผ่านมุมมองของธรรมะ ปรัชญา วิทยาศาสตร์ และเสียงจากชีวิตจริง เพื่อจะได้ไม่ต้องกลัวความแก่ แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสง่างาม มีอยู่วันหนึ่ง ผมนั่งมองกระจกตอนเช้า แล้วสังเกตเห็นว่ามุมรอยยิ้มที่เคยสดใสมันลึกขึ้นกว่าเดิม ตอนแรกผมก็หัวเราะนะ คิดว่าก็แค่รอยย่นของคนที่หัวเราะบ่อย แต่พอวันนั้นผ่านไป มันมีความรู้สึกบางอย่างตามมาเงียบๆ เราเริ่มแก่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ความเศร้าแบบร้องไห้ แต่เป็นความรู้สึกบางเบาที่ซ่อนอยู่ข้างใน เหมือนมีเสียงกระซิบในใจว่า บางสิ่งในชีวิตกำลังค่อยๆ เปลี่ยนไป แล้วเราก็เริ่มสังเกตมากขึ้น รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าตอนอายุ 20 ต้องพักมากกว่าเดิมเวลาเครียด ความฝันบางอย่างเริ่มถูกวางไว้เงียบๆข้างฝา ผมเคยคิดว่าการแก่จะมาแบบตูมเดียว แต่จริงๆ แล้วมันมาเงียบๆ เหมือนฝนที่เริ่มตกทีละเม็ด และสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่การที่ร่างกายเปลี่ยนไป แต่เป็นคำถามในใจที่เริ่มดังขึ้นทุกวัน ตอนนี้ฉันยังมีคุณค่าอยู่ไหม ฉันยังเป็นคนที่น่าจดจำอยู่หรือเปล่า ความเปลี่ยนแปลงทางกายเป็นแค่สัญญาณ แต่มันสะเทือนถึงความรู้สึกลึกๆข้างใน ที่ผูกพันกับการยอมรับ การปล่อยวาง และการหาความหมายใหม่ ผมเริ่มถามตัวเองมากขึ้น ว่าเราจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยความกลัวหรือด้วยความเข้าใจ และบางทีคำตอบอาจอยู่ในเรื่องเล่าของคนก่อนหน้าเรา ในคำสอนเก่าแก่ที่พูดถึงสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น ในยุคหนึ่ง การแก่ไม่ใช่สิ่งที่คนกลัว แต่เป็นพิธีกรรมแห่งการเติบโต ยิ่งแก่ ยิ่งน่าเคารพ ยิ่งชรา ยิ่งใกล้ภูมิปัญญา ผมนึกถึงคุณยายที่บ้าน สมัยยังเด็ก เวลาคุณยายพูดอะไร ทุกคนในบ้านจะเงียบ ฟัง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะทุกคำพูดของท่านเหมือนผ่านการตกตะกอนมาทั้งชีวิต คนรุ่นเก่าเข้าใจว่า ความแก่ไม่ใช่การหมดอายุ แต่คือการบ่มเพาะ พอถึงวัยหนึ่ง พวกเขาจะค่อยๆละจากหน้าที่การงาน ละจากการยึดติด แล้วหันมาสงบ ปลูกผัก อยู่กับธรรมชาติ เลี้ยงหลาน เล่าเรื่องเก่าๆ ถ่ายทอดวิชาให้คนรุ่นหลัง บางคนเริ่มสวดมนต์ บางคนเริ่มเดินทางไปวัด ไปป่า ไม่ใช่เพราะสิ้นหวัง แต่เพราะเริ่มเห็นอะไรที่อยู่เหนือโลก คนรุ่นเก่าหลายคน เขาไม่ได้หนีจากความแก่ แต่เขาเตรียมตัวเข้าสู่ความสงบ แล้วในยุคนี้ล่ะ เราเปลี่ยนความเคารพผู้เฒ่าให้กลายเป็นการกลัวรอยย่น เราเปลี่ยนความเงียบสงบให้กลายเป็นความว่างเปล่า บางทีเราอาจไม่ได้กลัวความแก่ แต่กลัวเพราะเราไม่เคยถูกสอนว่าจะอยู่กับมันอย่างไร ในพุทธศาสนามีคำว่า อุปาทะ วิยาธิ มรณะ แปลว่า เกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นธรรมดาของทุกสรรพสิ่ง แต่ความน่าสนใจคือ พุทธไม่ได้สอนให้เราหนีจากความแก่ กลับสอนให้เห็นมันตามจริง คำว่าชราในพระไตรปิฎกไม่ได้หมายถึงแค่ร่างกายที่เหี่ยวย่น แต่หมายถึงกระบวนการที่ทุกสิ่งกำลังสลายตัวอย่างช้าๆ เพื่อจะคืนกลับสู่ธรรมชาติ หลวงพ่อชาเคยพูดไว้ว่า ความแก่ไม่ใช่ของน่าเกลียด มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ใช่เจ้าของอะไรเลย ธรรมะจึงไม่ใช่ยารักษาความแก่ แต่คือกระจกที่สะท้อนความจริง ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรมั่นคงจริงๆ ลองสังเกตดูนะครับ เวลาเราเจอคนที่สูงวัยแล้วมีธรรมะอยู่ในใจ แม้เขาจะเดินช้าลง พูดเบาลง มือสั่น แต่เขามีแววตาที่นิ่งและใจที่เบา เพราะเขาไม่ได้พยายามควบคุมความเปลี่ยนแปลง แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหวาดกลัว แต่มันชวนให้เรานั่งนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองว่า ถ้าเราไม่กลัวแก่ เราจะใช้ชีวิตวันนี้อย่างไร ถ้าในตะวันออกความแก่คือธรรมดา ในฝั่งตะวันตกมันคือปรัชญา นักคิดอย่างมาคัส ออเรเลียส จักรพรรดิผู้เคร่งครัดในสติ เขาเขียนไว้ใน Meditations ว่า "Don't fear death, fear not living in alignment with nature." อย่ากลัวความตาย จงกลัวการใช้ชีวิตที่สวนทางกับธรรมชาติ ในสายนักปรัชญาแบบสโตอิก ความแก่ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู เป็นบทเรียนสุดท้ายที่จะวัดว่าเรายังยึดมั่นอะไรในชีวิตบ้าง โซเครติสก็เชื่อว่าความรู้สึกกลัวแก่มักเกิดจากการไม่เข้าใจตัวเองจริง ๆ เขาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยตั้งคำถามกับชีวิต จะยิ่งกลัวจุดจบของมัน และสำหรับคาร์ล ยุง นักจิตวิทยาผู้เข้าใจจิตวิญญาณ เขาเรียกวัยชราว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสมบูรณ์ของชีวิต เหมือนฤดูใบไม้ร่วงที่สวยงาม ไม่ใช่เพราะมันสดใส แต่เพราะมันยอมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างอ่อนโยน สิ่งที่ผมชอบในปรัชญาตะวันตกก็คือ เขาไม่ได้แค่พยายามเข้าใจความแก่ แต่เขาใช้มันเป็นกระจกสะท้อนชีวิตทั้งชีวิต ความแก่จึงไม่ใช่ความเสื่อม แต่มันคือโอกาสที่จะถามตัวเองว่า ฉันได้ใช้ชีวิตนี้ตามเสียงของหัวใจจริงหรือยัง มีความเชื่อหนึ่งที่ฝังรากในใจใครหลายคน ว่าพอเราแก่ทุกอย่างจะเสื่อมลง ร่างกายอ่อนแอ สมองช้าลง ความคิดสร้างสรรค์หายไป แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังค่อยๆหักล้างความเข้าใจนั้นอย่างน่าสนใจ จากงานวิจัยด้าน neuroplasticity สมองของคนเรายังคงเปลี่ยนแปลงและเติบโตได้แม้ในวัยชรา ถ้าเราใช้มันอย่างตั้งใจ เราจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆได้ แม้อายุ 60 บวก จิตวิทยาเชิงบวก Positive Psychology ยังพบว่า คนสูงวัยหลายคนมีระดับความพึงพอใจในชีวิตมากกว่าคนหนุ่มสาว ทำไมล่ะ เพราะเมื่อเราแก่เราเริ่มรู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆ เราไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง และเราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า emotional wisdom ปัญญาทางอารมณ์ คนสูงวัยจำนวนมากมีความสามารถในการจัดการอารมณ์ดีขึ้น มี empathy มากขึ้น เข้าใจความซับซ้อนของชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญ หลายคนกลับมาค้นพบตัวเองได้ชัดเจนกว่าวัยไหนๆ บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นขาลงของชีวิต อาจเป็นช่วงเวลาที่จิตใจเราเบิกบานที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้วัยนี้เพื่อเสื่อม หรือเพื่อเติบโตแบบที่ไม่เคยเติบโตมาก่อน ผมเคยเจอชายชราคนหนึ่งในวัดป่า เขาเดินช้าๆด้วยไม้เท้า แต่ใบหน้ากลับมีรอยยิ้มที่นิ่งและอ่อนโยนจนใจเราหยุดฟัง เขาเคยเป็นครูใหญ่ แต่วันนี้เขาแค่เป็นผู้สังเกตชีวิต ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไป เขาเล่าให้ผมฟังว่า ตอนหนุ่มๆ ฉันกลัวแก่ เพราะคิดว่าจะหมดค่า แต่พอแก่จริงๆ ถึงเข้าใจว่า ความสง่างามไม่ได้มาจากหน้าตา แต่มาจากใจที่ไม่ต้องแบกอะไรอีกแล้ว และก็มีอีกคนหนึ่ง หญิงวัย 70 ที่ผมรู้จัก เธอเต้นรำทุกวัน เขียนบทกวีตอนเช้า และทำอาหารแจกเพื่อนบ้านโดยไม่หวังอะไรกลับมา เธอเคยผ่านการสูญเสีย ผ่านความเจ็บป่วย แต่เธอบอกว่า ฉันไม่เสียใจที่ตัวเองแก่ เพราะมันคือหลักฐานว่า ฉันยังมีโอกาสได้รักทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา
คนเหล่านี้ไม่ได้แสร้งว่ายิ้ม แต่เขายอมให้เวลาค่อยๆขัดเกลาใจ จนทุกวันกลายเป็นบทเรียน และทุกบาดแผลกลายเป็นแสงที่ส่องผ่าน พวกเขาไม่ได้กลัวความแก่ เพราะพวกเขาได้อยู่กับมันจนกลายเป็นเพื่อน บางทีสง่างามไม่ได้แปลว่าต้องสมบูรณ์ แต่มันคือการยอมรับทุกริ้วรอยบนหน้า เหมือนยอมรับทุกบทในชีวิตที่เคยเขียนผ่านมา มันดูขัดแย้งใช่ไหมครับ เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า ยิ่งแก่ยิ่งหมดโอกาส แต่ผมกลับเคยเจอคนแก่ที่หัวเราะเบาที่สุด แต่มีความสุขที่สุด ในงานวิจัยหลายชิ้นพบว่า ระดับความพึงพอใจในชีวิตกลับเพิ่มขึ้นในช่วงอายุ 60-75 ปี ไม่ใช่เพราะเขามีมากขึ้น แต่เพราะเขาต้องการน้อยลง เมื่อผ่านความสูญเสีย เราจะรู้คุณค่าของสิ่งเล็กน้อย เมื่อเคยแบกอะไรเกินตัว เราจะเรียนรู้ว่าการวางนั้นเบาแค่ไหน ความสุขของวัยชราไม่ใช่ความตื่นเต้นแบบวัยหนุ่มสาว แต่มันคือความสงบที่ไม่ต้องเร่งรีบ คือการตื่นเช้ามาโดยไม่ต้องวิ่งตามใคร คือการได้อยู่เฉยๆ โดยไม่รู้สึกผิด บางคนมีความสุขตอนแก่ เพราะเขาเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองหลังจากเงียบมาทั้งชีวิต ผมเคยคุยกับคุณลุงท่านหนึ่งที่บอกว่า พออายุมากขึ้น ฉันเริ่มเห็นว่าไม่ต้องสำเร็จอะไรเพิ่มแล้ว แค่ยังได้หายใจก็เป็นของขวัญอันเงียบงาม บางทีความแก่ไม่ได้พรากอะไรไป แต่มันกำลังคืนบางอย่างที่เราเคยลืมไป ความอ่อนโยน ความใส่ใจ ความเบาสบายในใจ ที่เราไม่เคยให้ตัวเองมาก่อน ถ้าคุณถามเด็กอายุ 10 ขวบว่า ความแก่คืออะไร เขาอาจตอบแบบใสๆว่า คือคนที่ผมหงอก เดินช้าๆ แต่ใจดีมากเลย แต่ถ้าถามวัยรุ่น ความแก่อาจเป็นสิ่งที่เขาอยากหลีกให้ไกลที่สุด เพราะในวัยที่ยังแสวงหา ความแก่ดูเหมือนจุดจบของความสนุก คือความกลัวว่าจะไม่เท่ ไม่ทันโลก หรือหมดโอกาส วัยทำงานอาจมองอีกแบบหนึ่ง ความแก่คือการหมดไฟ คือภาพของใครบางคนที่ยอมแพ้ต่อความฝัน หรือบางครั้งก็กลัวว่าความแก่จะพรากความสามารถไป แต่ถ้าได้คุยกับคนที่แก่กว่าเรา เขาอาจหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า
ความแก่จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องของร่างกายหรอก แต่มันอยู่ที่ว่าใจเรายอมแก่ด้วยไหม แต่ละวัยมีมุมมองที่แตกต่าง บางวัยกลัวเสียโอกาส บางวัยกลัวเสียตัวตน บางวัยเริ่มเข้าใจว่าไม่มีอะไรต้องกลัว และเมื่อเรามองความแก่ผ่านสายตาหลายๆ วัย เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเรียกว่าความกลัว บางทีมันคือภาพในหัว ไม่ใช่ความจริงที่ต้องยึด มีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิต ผมไม่ได้แก่ขึ้นจากตัวเลข แต่รู้สึกแก่ในหัวใจ
มันเกิดตอนที่ฝันบางอย่างพังลง ตอนที่ความหวังหายไปแบบเงียบๆ ตอนที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้มีอะไรให้ตื่นเต้นอีกแล้ว มันไม่ใช่ความสิ้นหวังแบบรุนแรง แต่มันคือความเงียบแบบกลวงๆ ที่ทำให้เราเริ่มสงสัยว่ายังเหลืออะไรอีก ตอนนั้นเองผมได้เรียนรู้ว่า ความแก่ในใจไม่เกี่ยวกับอายุ แต่มันคือจังหวะที่เราหยุดเชื่อมโยงกับความฝันของตัวเอง แต่แล้ววันหนึ่ง ผมเริ่มลองกลับมาเดินช้าๆ นั่งเงียบๆ ฟังเสียงเล็กๆ ข้างในที่เคยละเลยไป เสียงที่บอกว่า เธอไม่ได้ต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิม แค่ยอมรับสิ่งที่เธอเป็นตอนนี้ ตั้งแต่นั้นมาผมเริ่มไม่กลัวความแก่ เพราะผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือช่วงที่เราเริ่มมีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างรู้ตัวมากขึ้น บทเรียนที่ผมได้จากความแก่ในใจคือ เมื่อเราไม่หนีความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงก็ไม่จำเป็นต้องทำร้ายเรา คำว่าธรรมะบางครั้งฟังดูห่างไกล แต่จริงๆ แล้ว ธรรมะคือความจริงของชีวิต และความแก่ก็คือบทเรียนธรรมะที่เกิดขึ้นทุกวัน มีธรรมะอยู่3ข้อที่ผมใช้เวลายอมรับความแก่ในใจตัวเอง 1. ทุกอย่างไม่เที่ยง อนิจจัง วันนี้ยังแข็งแรง พรุ่งนี้อาจล้ม วันนี้ยังสวย พรุ่งนี้อาจมีรอย แต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันก็แค่ธรรมชาติ ไม่ใช่ความผิดของเรา ใจจะเบาขึ้นทันที 2. ไม่มีอะไรเป็นของเรา อนัตตา ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ผิวพรรณ ชื่อเสียง ความสามารถ ก็ล้วนมาแล้วก็ไป การยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยทำให้เราปล่อยวางได้เร็วขึ้น และกลับมารักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องแบก 3. ความทุกข์มีได้ แต่ไม่ต้องอยู่กับมันตลอด ธรรมะไม่ได้บอกให้เราห้ามทุกข์ แต่สอนให้เราเห็นทุกข์แล้วค่อยๆ วางมันลง ความแก่อาจทำให้เราร้องไห้ในบางวัน แต่ธรรมะจะทำให้เรายิ้มได้แม้ในวันที่ร้องไห้ นอกจากธรรมะแล้ว ผมยังชอบใช้แนวคิดจากจิตวิทยาอีกข้อหนึ่งคือ ชีวิตไม่จำเป็นต้องดีเสมอไป แค่เรายังรู้สึกมีคุณค่าในแบบที่เราเป็นก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าความแก่กำลังพรากบางอย่างไป ผมอยากชวนคุณลองกลับมาถามว่า แล้วตอนนี้คุณยังเหลืออะไรอยู่ บางทีคำตอบนั้นอาจจะลึกกว่าสิ่งที่คุณเคยคิด เราโตมากับความคิดที่ว่า ความแก่คือสัญญาณว่าทุกอย่างกำลังหมดลง หมดแรง หมดโอกาส หมดคุณค่า แต่วันนี้ผมอยากชวนคุณมองใหม่ทั้งหมด ถ้าความหนุ่มสาวคือการขยายออกไปข้างนอก ความแก่คือการกลับเข้ามาข้างใน คือช่วงที่เราไม่ต้องเร่งพิสูจน์ แต่ได้รับฟังตัวเองอย่างแท้จริง คือช่วงที่ไม่ได้ต้องมีเยอะ แต่ได้มีลึก ความแก่อาจเป็นช่วงที่เราได้รักโดยไม่หวังผล ได้ให้อย่างไม่ต้องคาดหวัง ได้อยู่กับความสงบที่เคยวิ่งหนีมาตลอดชีวิต ผมเคยเห็นหลายคนที่เพิ่งเริ่มฝึกสมาธิตอนอายุ 60 เพิ่งได้ขอโทษลูกตอนอายุ 70 เพิ่งเริ่มวาดภาพเขียนบทกวี เดินเข้าป่า ตอนที่โลกทั้งใบเงียบลง พวกเขาไม่ได้เสียโอกาส แต่เพิ่งได้โอกาสที่แท้จริง ในมุมของจิตวิญญาณ วัยชราคือช่วงที่ม่านของอัตตาบางที่สุด เรายอมรับว่าเราไม่ได้ควบคุมทุกอย่าง และนั่นเองที่ทำให้หัวใจเราอิสระที่สุด ถ้าเรามองชีวิตเป็นวงกลม ความแก่ไม่ได้อยู่ที่จุดจบ แต่มันคือโค้งที่นุ่มที่สุด ที่พาเรากลับมาสู่จุดเริ่มต้นของตัวเองอีกครั้ง แม้เราจะเข้าใจธรรมะ เข้าใจปรัชญา เห็นภาพชีวิต ยอมรับความเปลี่ยนแปลง แต่ก็ยังมีบางคำถามในใจที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ถ้าฉันแก่ลงเรื่อยๆ จะมีใครยังอยู่ข้างๆไหม เมื่อความสามารถหายไป คุณค่าของฉันจะอยู่ตรงไหน ฉันจะอยู่ได้ไหม ถ้าวันหนึ่งต้องอยู่คนเดียว คำถามเหล่านี้ไม่ใช่จุดอ่อน แต่คือความเป็นมนุษย์ที่ยังอยากเข้าใจ ยังอยากรู้สึกปลอดภัย ยังอยากเชื่อว่าทุกอย่างจะดี และนั่นไม่ผิดเลยครับ เพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทุกข้อ บางคำถามมีไว้ให้เราถามซ้ำๆ เพื่อพาเรากลับมาเชื่อมโยงกับหัวใจตัวเองอีกครั้ง บางทีคำถามที่ยังไม่ตอบอาจสำคัญพอๆกับคำตอบที่เรารู้แล้ว เพราะมันเตือนให้เรายังอ่อนโยน ยังสงสัย ยังหันหน้ากลับมาดูแลตัวเอง ผมอยากบอกกับคุณว่าไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณยังมีคำถามในใจ ความแก่ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ทุกอย่าง แต่คือช่วงเวลาที่เราเรียนรู้ว่าจะอยู่กับความไม่แน่นอนอย่างสงบได้อย่างไร ขอบคุณที่เดินทางมากับผม จากคำถามแรกทำไมเราถึงกลัวการแก่
ผ่านเรื่องเล่าบทเรียน ปรัชญา ธรรมะ และความจริงในใจ จนมาถึงตรงนี้ ผมไม่มีคำตอบให้กับชีวิตของคุณ เพราะไม่มีใครรู้จักเส้นทางของคุณได้เท่าตัวคุณเอง แต่ก่อนจะจบตอนนี้ ผมอยากชวนคุณกลับไปนั่งเงียบๆสัก 5 นาที กับคำถามเบาๆเหล่านี้ ในวันนี้ ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหน ฉันเคยเห็นความงามของตัวเองในช่วงเวลาที่ไม่สมบูรณ์บ้างหรือยัง ถ้าไม่กลัวแก่ ฉันจะใช้ชีวิตแบบไหน
อะไรที่ถึงเวลาต้องวาง อะไรที่ถึงเวลาควรโอบกอด คำถามเหล่านี้ไม่ต้องรีบตอบ ขอแค่คุณอยู่กับมัน แล้วค่อยๆฟังเสียงบางอย่างจากใจของคุณเอง ในที่สุดแล้ว เราไม่ได้กลัวความแก่ เราแค่กลัวว่าจะไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่หัวใจต้องการ ก่อนที่มันจะสาย และถ้าวันนี้คุณเริ่มกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเอง แม้เพียงนิดเดียว การเดินทางครั้งนี้ก็ไม่สูญเปล่าเลย ขอให้คุณแก่ขึ้นอย่างสง่างาม เจ็บอย่างอ่อนโยน เปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ และอยู่กับทุกวันอย่างเต็มใจ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้าของหัวใจที่ยังเติบโตได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ขอบคุณที่ฟังจากใจของรายการคิดเปลี่ยนเติบโต เราขอส่งความสงบเล็กๆ ไปถึงคุณในทุกช่วงวัยของชีวิต พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ